สิบปีก่อนอยู่กรุงเทพ ทำวงการสีดำ รายได้เดือนละแสนบวก ไม่เหลือ นอกจากความฟุ่มเฟือยส่วนตัวแล้ว ต้องยอมรับว่าทุกย่างก้าว ทุกอย่างในกรุงเทพใช้เงินทั้งนั้น เงินร้อยเดียวไม่ทันถึงปากซอยก็หมด หาเงินมาได้ เอาไปเผาทิ้งบนถนน ที่รถติดเป็นชั่วโมงชั่วโมง หาเงินมาได้ เอาไปใช้ซื้อเวลา จ่ายความรวดเร็ว ด้วยการเสียค่าทางด่วน และอีกหลายอย่าง ที่ต้องใช้เงิน แลกมันมา ตั้งแต่ตื่นยันเข้านอน ผมเห็นหลายคนตัดสินใจกลับบ้าน พบว่าได้สุขภาพจิตที่ดี ได้สุขภาพกายที่ดี ได้มีเงินเก็บ แม้รายได้จะน้อยกว่าอยู่กรุงเทพ แต่ชีวิตดีขึ้น ดีกว่าอยู่กรุงเทพ สังคมต่างจังหวัดยังพอมีน้ำใจให้เห็น ยังมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้เห็นกัน ผมหันหลังให้กรุงเทพ ทิ้งรายได้หลักแสนอย่างไม่ลังเล เพราะคิดว่าคนเจ๋งจริงอยู่ไหนก็สำเร็จ แล้วก็ทำสำเร็จจริงๆ ผมได้อยู่กับพ่อแม่ ได้กินข้าวกับพ่อแม่ ได้อยู่กับเพื่อน ได้อยู่กับหมาที่รัก ไม่ต้องดิ้นรนออกไปไหนแต่เช้า ไม่ต้องไปนั่งติดอยู่บนถนนร้อนๆ หนทางเดียวที่คุณจะได้กลับบ้านคือ คุณต้องมีอาชีพรองรับ และการจะมีอาชีพรองรับ คุณต้องมองหา ฝึกฝน ตั้งใจ พัฒนาตัวเอง ถ้าคุณยังไม่คิด ไม่มองหาอาชีพอื่น คุณก็จะต้องอยู่แบบนั้นไปจนหมดแรง จนตายไม่ได้กลับบ้านเสียที ลองให้เวลากับตัวเองวันละหนึ่งชั่วโมง เปิดหา เปิดดู ช่องทางทำมาหากิน และคุณจะพบว่า อยู่บ้านเกิดก็รวยได้ สิริทัศน์ สมเสงี่ยม